บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
วันนี้นะคะกับสมาชิก TOYOTA HILUX VIGO นะคะ กับรถที่มีอาการเสียงเขกหน้าเครื่อง รถวิ่งอืด มีควันขาว สิ่งที่น่าแปลกนะคะ คือมีปริมาณน้ำมันเครื่องนะคะ เกินเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรจะแก้ไขได้ไหม ไปติดตามกันค่ะ จากอาการข้างต้นนะคะ ทีมช่างวินิจฉัยอาการเบื้องต้นว่ารถยนต์คันนี้นะคะ จะต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนค่ะ เติมสารเสริมประสิทธิภาพ VT1 Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอยน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง ซันซอยอัลฟาซิน CJ4 มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้าจึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 รวมถึงการถอดปีกผีเสื้อปากท่อ ID ออกมาล้างทำความสะอาดเนื่องจากรถที่มีการใช้งานนะคะ จึงทำให้เกิดคราบเขม่ายางเหนียว เกาะติดบริเวณปีกผีเสื้อปากท่อ ID เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้รถยนต์เกิดปัญหา จากนั้นนะคะ ทีมช่างทำการถอดหัวฉีดออกมานะคะ เพื่อล้างทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราให้อาจารย์ใหญ่วินิจฉัยอาการเบื้องต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานำไปขึ้นเครื่องเทสกันค่ะ
ปัญหาวีโก้นะครับแหวนหัวฉีดก็ยังใหม่ แต่ทำไมโอลิงบวม สาเหตุโอลิงบวมเพราะอะไร น้ำมันโซล่าเข้าในเครื่องน้ำมันเครื่องประมาณ10 กว่าลิตร อย่างนี้เป็นต้น แต่คันนี้น่าจะเปลี่ยนแหวนหัวฉีดมาแล้วก็ใส่แป๊บไหลกลับไม่ดีแน่เลย น้ำมันเครื่องมันจะรั่วเข้าไปใน น้ำมันเครื่องเยอะ แล้วหัวฉีดนั้นดิ้นทุกหัวดิ้นนะ มีหัวฉีดสถานมันจะกัดเหล็ก ปกติจะเป็นสีดำเนี่ยมันจะไม่มีสีขาวแบบนี้ มีหัวนี้ค่อยดีหน่อย จะเป็นน้อยกว่าเขา นะ เอาเข้าเครื่องเทสดูดิมันเป็นไง
สวัสดีครับวันนี้คือหัวฉีด Toyota Vigo เครื่อง 2005 ปี 05 0405 นะครับ Vigo ตัวแรกครับ รถคันนี้มีอาการ ควันขาววิ่งไม่ออก แล้วก็อาการหนักมากคือโซล่าเข้าเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเกินเป็น10 ลิตรเลยนะครับลูกค้าเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับ อันดับแรกก็เช็คหัวฉีดนะครับ เช็ครั่วก่อน หัวฉีดมีรั่วนะครับ หัวฉีดมีรั่ว ต้องลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับเห็นไหมครับเข็มลงเร็วเห็นไหมครับ ต่อไปดูการฉีดนะครับ ฉีดไม่ค่อยแน่นนะครับเพราะหัวฉีดรั่วนะครับ นี่ครับหัวฉีดวีโก้นะครับทำการซ่อมหรือเปลี่ยนปลายเสร็จเรียบร้อยนะครับของเดิมนี่รั่วนะครับเข็มลงไวนะครับแล้วก็ยกสูง เปลี่ยนปลายหัวฉีดหนึ่งชุดนะครับ standard นะครับมาดูนะครับอันดับแรกดูรั่วก่อนนะครับ อาการรั่วดีขึ้นเยอะนะครับของเดิมเข็มลงเร็วนะครับ ต่อไปดูการฉีดนะครับ เสียงฉีดแน่นกว่านะครับดูระยะยกนะครับ ระยะยก150พอดีนะครับของเดิมยกสูงนะครับ เรียบร้อยครับ
เติมสารเคลือบกระบอกสูบนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดลูกสูบนะคะ ช่วยในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบนะคะ จากนั้นนะคะ ช่างก็ทำการประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมสารกันค่ะ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมในถังน้ำมัน อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการล้างท่อนะคะ ก่อนไปทดสอบขับขี่นะคะ แล้วกลับมาวัดควันดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่าควันดำอยู่ที่ 43.1 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะส่ง TOYOTA HILUX VIGO คันนี้กลับบ้าน
ทดสอบนะครับ Vigo D4D นะครับ กับอาการอะไรเอ่ย <laughs> นะฮะ ทำไม รถคันนี้นะฮะน้ำมันเครื่องอะฮะใช้ก็ประมาณ7ลิตรนะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะครับรถคันนี้มีน้ำมันเครื่องถึง10ลิตร ไม่รู้ว่ามาจากไหนเดี๋ยวถามเจ้าของรถดีกว่าน้ำมันเครื่องรู้หรือยังฮะน้ำมันเครื่องเรามาจากไหน
ครับมาจากน้ำมันโซล่าเข้าไปครับผม
เข้าน้ำมันโซล่าเข้าไปในระบบเครื่องยนต์
ใช่ครับ
นะครับรถคันนี้ก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์มาก่อนไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยนะครับก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องปกติ นะครับก็เกิดจากการผิดพลาดเกิดจากการใช้งานนะครับการเสื่อมของอุปกรณ์ภายในรถนั่นเองนะครับทำให้น้ำมันดีเซลไปผสมกับน้ำมันเครื่องจนมีน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ ใช่
มากถึง10ลิตรนะครับรวมน้ำมันเครื่องนะครับรถมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อะครับผม
ไม่ครับเอาก่อนหน้านี้ก่อน
ก่อนหน้านี้มันก็จะเหยียบไม่ถึง3,000รอบหรือ4,000รอบอะครับผม มันจะ
คือไม่สามารถกดคันเร่งไปถึงตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับพอเวลาเหยียบในความเร็วที่90ถึง100ปุ๊บเครื่องก็จะมีอาการสั่นหรือเสียงจะมาแก๊กๆแล้วควันขาวครับ
ครับ มีอาการเสียงเคก
ใช่ครับ
แก๊กแก๊กแก๊กมีควันขาว
ใช่ใช่ครับ
รถวิ่งไม่ออกอืด
ใช่ครับ
เป็นมานานหรือยังอาการนี้
นานอยู่พอสมควรอยู่ครับ
นานพอสมควร นะครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่ารถตัวเองเกิดปัญหา
เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเหตุที่ต้องใช้ความเร็วนิดหน่อยก็คือ เหยียบไปปกติเหยียบถึง100ก็เหยียบได้แต่พอมาครั้งนี้เหยียบถึง100ปุ๊บมันก็จะ มีอาการเสียงอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผม
ครับมีเสียงเคก
ใช่ครับ
หนักขึ้นคือไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับเอารถมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ครับ
แล้วรู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงอ่ะ
จากทางเพจครับผม
ทางเพจ
ดูในยูทูบมาแล้วก็เข้ามาทางเพจครับ
ทาง ครับติดตามมาทางเพจเลยแปลว่า
ใช่ครับ
ติดตาม YouTube
ใช่ครับ
รถมีปัญหานี่คือ search YouTube ก่อน
ใช่ครับผม
แปลว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งไม่ใช่อู่แรกที่เข้าไปดู
เป็นก็เป็นใช่เป็นอู่แรกแต่โดยตอนหาจากในเฟซมาอู่จากในตัวเมืองนครสวรรค์ครับ
ก็คือ search หาอู่
ใช่ครับ
ทั้งหมดแล้วว่า
ใช่
ตรงไหนที่จะ วิเคราะห์งานทำงานแล้วมีคอมเมนต์กลับมาหรือว่ามีผลงานในการดูแลรถเนี่ยมาก
ใช่ ครับผม
แปลว่าทั่วนครสวรรค์นี่คือเช็คมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับสำหรับ ทางอู่ที่มีเพจ
ใช่ครับ
นะครับเลยตัดสินใจมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่ครับผม
วันนี้เห็นการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้าง
ก็ดูจะช่างแล้วมีความชำนาญในการทำแล้วก็ซ่อมตรงจุดด้วยครับผม
ข้อมูลที่ให้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นประโยชน์ต่อผมแล้วก็ตัวลูกค้าด้วยครับผม
ครับ
จากที่ไม่รู้เรื่องรถเลยก็เพิ่งมารู้ปัญหาณจุดนี้เหมือนกัน
ไม่ โอ้คำที่แรงนะฮะไม่รู้เรื่องรถเลยมาใหญ่ยนต์มาซ่อมรถรู้เรื่องรถเลยคราวนี้
ใช่ครับ
นะครับไอตัวนี้ทำงานยังไงหน้าที่อะไร
ครับผม
นะครับ เนี่ยครับนี่คือใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราอยากให้เจ้าของรถเองเนี่ย มีความรู้นะครับความรู้ตรงนี้ได้ไปไม่ใช่อะไรนะฮะเพื่อไปดูแลรถตัวเองนะครับรถเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้ควรจะดูตรงไหนควรจะแก้อย่างไรหรือนะครับรู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดปัญหาแล้วอาการรถจะเป็นยังไง นะครับตอนนี้ก็รู้แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับหลังจากที่ได้รับการดูแลจากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรวมถึงสารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปในรถคันนี้ตอนนี้ทดสอบการขับขี่ภาคสนาม การขับขี่รถเป็นไงบ้าง
ก็เหยียบลื่นขึ้นครับแล้วก็รถก็พุ่งมากขึ้น
อัตราเร่งดีขึ้น
ใช่ครับ
ลดอัตราเร่งการตอบสนองดี
ใช่ครับผม
วิ่งขึ้นเสียงเครื่องยนต์
ใช่
ไอ้ที่ดังแก๊กแก๊กมีอีกไหม
ก็ ไม่มีแล้วครับผม
ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
เสียงเครื่องยนต์เงียบไหมฮะ
เงียบขึ้นครับผม
เงียบขึ้น
ก็อยู่ในสิ่งที่พอใจเลยครับผม
นะครับ ก็ ชิวๆเลยวันนี้
ใช่ครับ
นั่งดูรถตัวเองตลอด
ใช่ครับผม
นั่งไปดูรถคันอื่นด้วยป่ะ
ก็ดูบ้างนิดหน่อยครับ <chuckles>
<laughs> เรียนรู้ไปด้วยนะครับเรียนรู้ไปเพราะว่าคราวนี้
ครับ
รถยนต์ที่เกิดปัญหามีเสียงมีอะไรเนี่ยโทรปรึกษาที่ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้การใช้รถหรือว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายควรจะเปลี่ยนที่
ครับ
หลักกิโลที่เท่าไหร่นะฮะก็สามารถที่จะโทรปรึกษาได้ผมใช้มา
ครับ
30,000 โลด้วยเฟืองท้าย หรือน้ำมันเกียร์เนี่ยผมควรเปลี่ยนที่ระยะเท่าไหร่ครับ อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถโทรปรึกษาได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเราจะมีทีมช่างมีอาจารย์ใหญ่ที่เราให้ข้อมูลอยู่นะครับหรือว่ามีปัญหารถนะครับเกิดมี
ครับ
รถไปจังหวัดต่างๆแล้วเกิดปัญหาก็สามารถโทรปรึกษาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีทีมชมรมรวมช่างด้วยใจที่อยู่ทั่วประเทศ สามารถที่จะดูแลรถ ที่เราเดินทางได้
ครับผม
นะครับวันนี้ยิ้มยิ้มกลับบ้าน
ครับ
การติดตาม YouTube จนนำมาสู่การซ่อม
ครับ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มครับผมก็อยู่จากเก้าเลี้ยวก็ตั้งใจจะมาหาที่นี่เลยครับมาออกบ้านตี 5กว่ามาถึงนี่7:20ครับผม
คันที่อะไร มาถึงที่
ก็คันที่สองครับผม
คันที่สอง7 โมงเท่าไหร่นะ
20ครับผม
7:20มาคันที่สอง
ใช่ครับ
วันนี้แปลว่ารถตู้มาก่อน
มีรถ CRV มาก่อนคันแรก
CRV มาก่อน
ใช่ครับ
นะครับโอ้ครับ CRV มาก่อนแล้วก็มาเป็นคันที่สอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีรถตู้มาจากเชียงใหม่อีกคันหนึ่งวันนี้
ครับ
นะครับรถยนต์นะครับ เกิดปัญหาปรึกษาสยยนต์จูนนิ่งนะครับที่ไหนทำไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจบให้ นะครับเราดูแลให้นะครับทุกอย่างนะครับการ ตรวจสอบรถนะครับการแก้ไขปัญหานะครับเราต้องตรวจสอบรถแล้วก็ต้องชี้จุดให้ชัดเจน นะครับวิเคราะห์งานตรงจุดเพื่อจะประหยัดค่าใช้จ่ายของเจ้าของรถให้ได้มากที่สุด แก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับกระชับเวลาให้เร็วที่สุดนั่นคือหน้าที่ของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามเพจนะครับทาง Facebook ของอาจารย์ธงชัยนะครับเจริญสุขนะครับหรืออาจารย์ใหญ่นะครับติดตามทางช่อง YouTube Channel ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเพื่อหาอู่นะครับหรือหาวิธีการแก้ไขปัญหาของรถยนต์นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับหวังว่าคงจะไปกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อส่งต่อให้ รถผู้ร่วมถนนนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ศึกษาในการแก้ไขในเรื่องของรถยนต์ของเขาได้ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ต้องส่งรถยนต์ Toyota Vigo กลับอำเภอ
ก้าวเลี้ยวครับผม
ก้าวเลี้ยวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป